พี่หน่วยเนี่ยเขามีร่างกายของนักกีฬาครับก็เป็นนักมวยครับ จังหวะตอนขึ้นเขาจะขึ้นด้วยแขนอย่างเดียวปีนขึ้นไปเพื่อทำลายลูกโป่งหนึ่งลูกแล้วลงมาใหม่ขึ้นแล้วลงขึ้นลงสามลูกเนี่ยครับขอท้าที่สามสิบวิครับ
ว้าว
ลูกที่สองครับ
มืออย่างเดียวเลย
ลอยเลย
เฮ้ย
ท้าภารกิจต่อยแตงโมดับเทียนต้องต่อยให้แตงโมกระจาย
และให้น้ำข้างใน
เนื้อหรือน้ำไปโดนเทียน อีกสองท่าน เตรียมตัวลุ้นต่อครับ
ครับ
นี่คือตีสอง
ครับผม
โอ้ตีสองทำงานแล้วนะครับ ท่านผู้การครับตีสองออกเดินทางครับ แล้วเดินทางหลายกิโลครับจากบ้านครับ มุ่งหน้าไปเรื่อยๆครับ
ครับตอนนี้เรามาถึงเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เราต้องรอให้น้ำลดลงอีกนิด รออีกสักพัก
สิ่งที่เราจะมาตามหาเนี่ยครับ ต้องรอน้ำลดครับ ตอนนี้บังนวยกำลังเดินทางไปหาอะไรบางอย่างครับ บังนวยสอดส่องมองหาอะไรบางอย่างครับ
เจอแล้วครับแม่มันยังไม่รู้
โตกับพี่หอยครับ คิดว่าบัง
จับอะไร
จะจับอะไรครับ
อันนี้ไม่ใช่ปูแล้วใช่ไหมครับ
บอกไม่ได้เลยครับ ผมใบ้เพิ่มดีกว่าทีมงานครับไปต่ออีกหน่อยครับ เอาละครับหยุดครับ บังครับที่บังรู้ว่าจุดเนี่ยมีสิ่งที่เราจะตามหาเพราะอะไรครับ
ยุงตัวนี้มันจะมาดูดเลือดตัวที่ผมจะจับครับ
นี่คือคำใบ้ครับอะไรอยู่ในรูแล้วจะถูกยุงดูดเลือดครับโตกับพี่หอยครับ
ผมว่ามันจะเป็น ปลา
ปลา
ต้องระบุไหมว่าปลา
ควรระบุครับเพราะปลามีเยอะมากกว้าง
ปลาดุก
ปลาดุกตรงนี้เป็นน้ำกร่อยนะครับคิดว่าปลาดุก
อุ้ย
อุ้ยโตครับ
ปลิงอะฮะ
ปลิง
อ่า
โตคิดว่าปลิง
เพราะว่ามัน
ปลิงดูดเลือด
ยุงก็ไปดูดเลือดของปลิงที่ดูดเลือดอีกที
อีกทีเออ
อ่
อ่
พ
า
า
อมีมูล
ครูครับครูจะลองตอบไหมครับทั้งสองท่านตอบไปแล้วตอบเล่นๆ
ปลาไหลอ่ะ
ครูว่าปลาไหล มีคนตอบว่าปลิง
ครับ
ตอบว่าปลาไหลตอบว่าปลาดุกอุยมีคนตอบถูกไหมครับ
ถูกครับ
อุ้ย
มีคนตอบถูกครับ
อุ้ย
มาลุ้นกันว่าคืออะไรนะครับ แต่ครูครูตอบถูกไปแล้วนะ
ค่ะ
ยุงตัวนี้จะรอดูดเลือดอะไรครับ เอาละครับที่คล้องมาแล้วครับ เราต้องยัดไปให้ลึกๆลึกๆเพื่ออะไรครับ
ครับผม มันอยู่ลึก
แล้วรู้ได้ยังไงอ่ะ
นี่คือยัดไปหลายหมายเลยเนาะ
ครับผม <laughs> โอ้โห ใหญ่มาก
อ๋อนี่รูใหญ่
ครับ ครับ เรียบร้อยครับ รอน้ำขึ้นแล้วดึง
แล้วคนแรกเขารู้ได้ไงว่าต้องทำแบบนี้
อืมจริง
น้ำ เริ่มขึ้นแล้วครับ ท่านผู้การครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดจุด สิ่งที่เราจะจับคือ ปลาไหลครับ
เอ้า ถูกอีกแล้ว
เอ้า
เอ่อโตกับพี่หอยยังไม่ถูกนะฮะ
<laughs>
ฮะ
เอ่อ
เมื่อกี้
ผมให้ทายใหม่ครับหนึ่ง
โอเค
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหมายใดต่อไปนี้คือหมายที่จับได้ปลาไหลครับ ให้ตอบได้หนึ่งหมายครับ
ครับ
อ่า
โตครับพี่หอยครับ เล่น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 
เบอร์สี่ครับ
โตว่าเบอร์สี่พี่หอยครับ
สาม
พี่หอยว่าเบอร์สามโตว่าเบอร์สี่นะครับครูว่าเบอร์อะไรเล่นเล่นเราไม่เกี่ยวแล้ว
อ่ะเบอร์หกค่ะ
ครูว่าเบอร์หกนะเราว่าสามกับสี่นะครูว่าหกนะทีมงานครับตัวไหนที่ไม่ได้ตัดทิ้งเลยครับ สักครู่ครับ
อ้าว
<laughs>
สาม สอง ห้าไม่ได้นะครับตอนนี้ที่มีลุ้นนะ
อืม
คือหนึ่ง สี่ หก เจ็ด
อ่า
โตตอบ
สี่ครับ
สี่
สี่ พี่หอยตอบ
สาม
ผมให้พี่เปลี่ยนได้ครับ
หนึ่ง
พี่ว่าเบอร์หนึ่งนะครับพี่หอยเบอร์หนึ่ง โตเบอร์สี่ครูเบอร์หก
ค่ะ
ไปดูกันว่าใครจะทายถูกครับ
ครูเงาะอีกเลยแย่เลย
เชิญครับ
หมายเลขครับดึงได้เลยครับผม
หมายเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งไม่ได้ครับ
ได้มากก็มาต่อเท่เมื่อกี้
หนึ่งไม่ได้หนึ่งไม่ได้ครับ หมายต่อไปครับหมายเลขสี่ครับ หมายสี่โตเลือกนะครับ เบอร์สี่ ต้องรีบกระตุกนะครับ ให้เขาไหวตัวไม่ทันครับ ปึ๊บ
โอ้โหไม่ออกแล้ว
สี่ไม่ได้ครับ
ว่าหกอ่ะ
เอ
อย่าบอ
อ
ไม่ออกครับ
กว่าจะได้อีกนะ
เออสักครู่นะครับ เออเหลือหกกับเจ็ด
อ่ะ
พี่หอยกับโต
ผมเลือกเจ็ดครับ
โตเลือกเจ็ดพี่หอยครับ
เลือกหกก็ได้
พี่หอยเลือกหกนะโตเลือกเจ็ดนะชมต่อครับ
เออ จะโชคดีเลยขนาดนั้นกูเอ้ย
หมายหกครับ หมายหกจะได้ปลาไหลไหม
ได้สิ
วิ
โดนครับ
ได้ครับ
เฮ้ยได้เว้ย
ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้ปลาไหลครับ
เฮ้ย
ได้
กูอ่ะ
ตัวใหญ่มาก
วันนี้กูมา
<laughs> วันนี้ครูมาอีกแล้วอ่ะ
ฟังครับตัวนี้กี่บาทประมาณ
ร้อยกว่าบาท
ตัวนี้ร้อยร้อยกว่าบาท เหลืออีกหนึ่งหมายนะครับหมายเจ็ดครับ
อ่าโอเคตอนนี้เราไปดูหมายสุดท้ายครับว่าจะได้ไหม โอ้โหไม่ได้
ครูมา
สรุปนะครับ มีคนได้กินสองคน
จริงๆมันคนเดียวนะคะถ้าถ้าดูจากสภาพทั้งหมดเนี่ย
ถ้าเอาตามกฎเกณฑ์ครูถูกตั้งแต่แรกเลย
เออ เออถูกทุกข้อ
แต่นี่เราต้องย้ำก่อนว่ามีคนได้กินเนี่ย
ค่ะ
สองคน
ค่ะ
วันนี้โตอดนะครับโตอดนะครับก็คือครูเงาะกับพี่หอยนะครับ
ได้ครับครับ
ค่ะ
ไปชมเมนูก่อนชมเมนูก่อน
โอ้ไม่ต้องเรียกครูเงาะเรียกครูมาดีกว่าครูมา
นี่คือปลาไหลเนาะ
โอ้โห
โอ
เหมือนป้ลาดุกอะ ผัดชา
ทอดนะครับ
ผัดชาไป
พี่หอยเดาว่าผัดฉ่า
ครับผัดชาแน่
แต่เหมือนเครื่องแกงป่ะพี่
นั่นแหละ
โอ้โห
อือหือ นั่น
โอ้โห
โหระพา โอ้น่ากินมาก
โอ้ยดูดี นี่คือเมนูแรกนะครับผัดเผ็ดปลาไหลครับ
ปูปูอะไรอ่ะอ๋
นี่ไงที่ปู
โอ้ยนี่
อหลน
นี่กะทิครับ
หลน หลนปรู หลนปรู
โอ้โห
แต่ปูกล้ามเขาแบบ
อื้อหื อ ยังไงกันดียังไงกันดี
นี่คือ แกงกะทิปูครับ
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ปูตัวใหญ่
อืม
เครื่องใต้อ่ะ
ในฐานะที่ครูเอ่อตอบถูกทุกข้อพี่ซุปขอมอบสิทธิ์ให้ครูครับครูช่วยจัดจัดสรรหน่อยว่าจะให้ใครกินอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ครับ
โอเคค่ะ
รบกวนครูครับมีมีสองเมนูครับครู
น้องเรานี่ปลาไหลไม่น่าได้ดูทรงแล้วนะคะปูแล้วกันนะ
อ่า
ได้ครับ
ปูนะอ่า
อ่า อันนี้ไม่ให้ได้ไหมคะ
ได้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 ไม่ให้ได้
อ๋อได้
เดี๋ยวหักนิ้วเลยครูเดี๋ยวครูบานี่ผมหักบล็อกเลยนะ
ไม่ให้ได้
ให้เขาไปสองจานเลยค่ะ
แล้วครูครับ
แต่เราทำบุญอย่างนี้เราก็ต้องได้คืนกลับสองจานเหมือนกันสิคะ
โอเคโอเค พี่แม่ครับเชิญครับ
ไอ้ยะ
โอ้โห
ครับ
ร้อนเลยร้อนๆนะอู้นี่ฉ่ำมากคือคือด้วยต้องบอกว่าด้วยด้วยพริกแกงของคนใต้นี่
ไม่ต้องห่วงเลย
มันต้อง มันต้องบึ้มอ่ะ อือหือ
ดีไหมพี่
พริกแกงดีอยู่แล้วผมคนใต้
อืม
ดีไหมครับโต
อือหือ
แกงนี้ถ้าเกิดราดข้าวอีกนิดนึงนะครับแบบ
สดเลยนะ
โอ้โห
กรรมการชอบมากเลยครับบังนวยครับ
อืม
หอมมาก ภรรยาคุณฝีมือคืออย่างนี้จริงๆอืม
เปิดร้านอาหารได้เหรอ
น้ำกายครับ
โอ้โห
ฝีมือทำกับข้าวของภรรยาบังนวย
โอ้โห
ร่อยไหมครับ
ร้อยจังหู้
ร้อยจังหู
ทั้งสามท่านทานไปพลางๆนะครับระหว่างนี้ผมขอจัดเวทีเพราะว่าเราจะท้าภารกิจทดสอบความแกร่งของบังนวยครับทีมงานครับอุปกรณ์มาเลยครับ
อื ม อันนี้เดี๋ยวให้ทานข้าวเย็นเลย
โอ้โหอร่อยอร่อยครับ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้โหอันนี้ถ้าราดข้าวนะ เอาแล้ว
ผมต้องโชว์ศักยภาพอีกแล้วล่ะ เชื่อดิ สบายมาก
ตอนนี้อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพี่ขุนจะสาธิตก่อนนะครับ หลักการก็คือว่า
ยังไง
เราจะให้ปีนขึ้นไปครับ
โอ้โห
ตีนเชือกนะครับ พี่ขุนพร้อม ระวัง เตรียมตัวคุณคิดว่าคุณได้ไกลขนาดไหน ไม่ไหวโอเคพี่หน่วยพี่หน่วยขอบคุณพี่ขุนครับพี่หน่วยเชิญครับ ท่านผู้การครับวิธีการปีนคือ ปีนขึ้นไปเพื่อทำลายลูกโป่งครับ
อ่า
พี่หน่วยเนี่ยเขามีร่างกายของนักกีฬาครับก็เป็นนักมวยครับปีนขึ้นไปเพื่อทำลายลูกโป่งหนึ่งลูกแล้วลงมาใหม่ ปีนขึ้นไปใหม่เพื่อทำลายลูกโป่งลูกที่สองแล้วลงมาใหม่ ขึ้นแล้วลงขึ้นลงสามลูกเนี่ยครับ
โอ้โห
เวลาเท่าไหร่ครับ
โอ้โห ขึ้นแล้วลงมาแล้วขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ทีมงานเราเนี่ยใครแขนแข็งแรงพี่เอคุณคุณได้ไหม พี่พี่หน่วยเดี๋ยวขอพี่เอผมหน่อยพี่เอพี่เอหน่อยพี่เอหน่อยอ่า
นี่ไม่ต้องแอคไม่ต้องแอคเดินธรรมดา
โอ้โห
เอเอ ติ๊กตอกครับมีฉายาเขาเอติ๊กตอก
เอติ๊กตอก
เอพร้อมครับไป
<laughs> มันต้องไปข้างหน้านะ
ลงมาเถอะครับ
<laughs>
ได้โปรดมันจะเวียนหัวเนอะ
เจ็บมือไหมนั่นน่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โจทย์นี้ยากมากครับและเราท้าทายบังนวยเวลาเท่าไหร่ดีครับ
นา
นาทีหนึ่ง
นาทีนึงอ่ะ
นาทีหนึ่งก็หกสิบวินะครับตกว่าเท่าไหร่ครับ
โอ้นาทีหนึ่งน้อยก็โอ้จริงเหรอนาทีหนึ่งก็ยากนะ
โตคิดว่า
ผมผมในใจผมผมนึกว่าจะให้ให้ให้นาทีกว่าด้วยซ้ำผมให้แบบเก้าเก้าสิบวิอะไรเงี้ย
โตว่าเก้าสิบวิครูกับพี่หอยว่าหนึ่งนาทีนะครับ
ครับ
รายการขอหั่นครึ่งครับ ขอท้าที่สามสิบวิครับ
ว้าว
ฮะ
สามสิบวิครับ
น้อยไป
โอ้
โอ้ย
ขึ้นขึ้นสิบห้าลงสิบห้า
ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลงสามรอบ
ท่านผู้การครับผมให้ดูตอนขึ้นด้วย จังหวะตอนขึ้นเขาจะขึ้นด้วยแขนอย่างเดียว
อ่ะ
จริงๆครับ บังนวยครับขึ้นด้วยแขนถูกไหม
ครับ
ขาใช้ไหม ขาเขาจะใช้ตอน ที่ทำภารกิจเท่านั้นครับ
โอ้
บังนวยครับ
ครับ
เวลาสามสิบวินาทีนะครับ บังเต็มตัวนะครับ
ครับผม
บังทำภารกิจด้วยความปลอดภัยนะครับ บังครับ เวลาสามสิบวินาทีนะครับ พร้อม ไปครับ
อืม
ลูกที่สองครับ
โอ้มืออย่างเดียวเลยอะ
โอ้ยลอยเลย
เฮ้ย
ลูกที่สามครับ
โอ้โห
ผมไม่ถึงด้วยเนี่ย
โอ้โหเพิ่งผ่านไปสิบวิโอ้แต่ละ
เวลาเหลือเยอะครับบัง
โอ้โห
ท่านผู้การครับ
โอ้ยังฟิต
จริงๆผมท้ายี่สิบวิก็พอ
ตายแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยแข็งแรงมาก
ยังฟิต
อื้อหือ
เราท้าสามสิบวิเขาใช้เวลาไปสิบเจ็ดวินาทีครับ
โอ้
โอ้โห แหม่
โอ้โหเหลือเชื่อมากครับ
ต้องบอกว่าบังนวยมีพลังแขนที่สุดยอดมากๆเลยครับการปีนขึ้นลงต่อเนื่องไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นี่คือพลังของเสาหลักของครอบครัวที่พร้อมจะทำทุกอย่างให้ลูกๆและภรรยาจริงๆครับ
เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับทีมงานครับอุปกรณ์มาครับ
แตงโม
เตะ
ครับ
อืม แต่มันสูงเนอะ
เออว่ะ
ให้เตะครับหรือว่าอะไรครับ
ท่านผู้การครับดูดูเสื้อดูเสื้อพี่ขุนครับ เสื้อนี่คือเสื้อสามสิบสามปีครับหันหลังหน่อยหันหลังหน่อยอ่า
นี่นี่เสื้ออะไรฮะ
จาก จากเลฟแลนเนอร์ครับ
โอ
เราทำแจกครับที่แฟนเพจของเรา
้
ซูเปอร์ สิบ ซูเปอร์จิ๋วและ super100 ครับพี่ขุนหันหน้าหน่อยครับอ่า
ไม่น่าสวยงามมาก
ก้าวสู่ปีที่สามสิบสามครับขอบคุณพี่ขุนมากครับขอบคุณครับ ท่านผู้การครับแตงโมอยู่ตรงนี้ครับเราจะท้าอะไรบังนวยครับ
ต่อยมั้งเพราะมันสูง ต่อยให้แตก
ต่อยยังไงครับครูต่อยต่อยให้แตกโตครับ
ผมว่าเตะครับ
โตว่าเตะ
หรือเปล่า หรือเตะแบบเตะโป้งเดียวต้องแตกหรือเปล่าครับ
เตะให้แตกนะครับ
ไม่
พี่หอยครับ
เตะฮะ
ครับ
เตะเหล็กให้หักแล้วลูกไอ้แตงโมหล่นมาแตก
เตะเหล็กให้หัก
อ่าแล้วแตงโม
แล้วแตงโม
ภายในครั้งเดียว
หล่นมาแตก เคยเคยดูผลงานพี่หอยมาก่อนใช่ไหมครับเคยคิดไหมว่าตัวจริงแกเป็นคนแบบนี้ ใจร้ายกับเราอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ไม่ดีกว่า
ไม่ไม่เคยนะเออ
ครับไม่เกิด
เออคุณก็ย้ำ
เรื่องการครับ
ง่ายๆ
ทุกทีเวลาจะทำอะไรกับแตงโมมันต้องมีคนจับ ถ้าเราต่อยธรรมดามันแกว่ง แรงมันก็ไม่พอเพราะแรงมันไหลไปตามเชือกเนี่ยครับ
อ่า
คือมันไม่มันไม่เหมือนมีคนจับ โจทย์ที่เราท้าเนี่ยไม่ใช่การเตะครับแต่เป็นการต่อย ต่อยอะไรครับทีมงานครับเฉลยเลยครับ
ต่อยเทียน
ไปกันใหญ่แล้ว
ให้แรงเทียน
ท่านผู้การครับ
โอ้โห
ต่อยให้
ทราบแล้วใช่
ต่อย
เทียนดับอ่ะ
ไหมครับ
โอ้โห ยังไงอะ
นี่คือการท้าภารกิจ ต่อยแตงโมดับเทียนครับ
อีท่าไหนอะ
ให้มันแกว่งไปนู้นนะครับ
คือ ต้องต่อยให้แตงโมกระจายครับ
และให้น้ำข้างใน
ให้ เนื้อหรือน้ำไปโดนเทียนนะครับ
โอ้โห
โอ้ยจะเล็งนี่โอ้โห
ช่างคิดเนาะ
ว่างเนอะ ทีมงานเราว่างเนอะ
พอดีเราทำสวนแตงโม
สวนแตงโมอยู่
เอาอีกแล้ว
ครับนอกจากสวนลูกโป่ง ท่านผู้การครับภารกิจนี้มันขึ้นกับจังหวะด้วยดังนั้นเนี่ยผมให้โอกาสบังนวยสองครั้งนะครับผมเชื่อในน้ำหนักหมัดครับเพียงแต่ว่าองศาที่จะไปเนี่ยมันอาจจะโดนหรือไม่โดนเทียนนะครับ
ครับ
โอกาสในการทำภารกิจนี้มีสองครั้งครับ
ครับ
บังครับตรงนี้เลยครับ ลักษณะตั้งท่าเหมือนจะฮุกขวานะครับ บังฮุกขวาใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่ใช่หมัดตรงใช่ไหม
ไม่ไม่
เป็นหมัดฮุกใช่ไหมครับ
กลับมาทุก
บังจะต่อยประมาณยังไงครับเดี๋ยวลองต่อยลมให้ดูหน่อยชกลมที่จะต่อยครับท่าต่อย ที่จะต่อยแตงโมครับจะต่อยยังไงครับ
อ่าต่อยแตงโมใช่ไหม ปัง
ฮุกขวาครับประจำที่เลยครับ
ครับ
ลักษณะการต่อยจะเป็นการฮุกขวานะครับ บังรอสัญญาณพี่ซุปนะครับ โอกาสสองครั้งครับ ต่อยแตงโมเพื่อดับเทียน โอกาสครั้งที่หนึ่ง ถ้าบังพร้อมแล้วเชิญครับ
อุ้ย
โอ้โห รู้เรื่อง
โอ้โห โอ้โหครั้งแรกครับ
โอ้โห
ทีเดียวเลยอ่ะ
อ๋อเขาเล็ง เขาเล็งเขาเล็งให้มัน
ครั้งแรกเลยครับท่าน
เขา
เขา
ผู้การ
เล็ง
เล็ง
ครับแม่นยำมาก
เฮ้ย
ครับ
เจ็บตรงไหนไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
ไม่ใช่ครับพี่ซุปถามว่าแตงโมเจ็บไหมครับ
อืมเละไปแล้ว
เขาเล็งแตงโม
แตงโมแตงโมเจ็บครับ
ฟังไม่เจ็บนะพวกเราครับบังนวยครับ
ไม่เจ็บ ครับ
ยังไม่หมด เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ จังหวะออกฮุกขวาของบังนวยทำให้ลูกแตงโมแตก และเนื้อแตงโมก็ลอยไปดับเทียนได้พอดีมากๆ ทั้งความรุนแรงและความแม่นยำ สุดยอดมากๆครับบังนวย
ท่านการครับวันนี้เราได้รู้จักกับนักมวย ชาวประมงพื้นบ้านคุณพ่อและสามีผู้ชายคนนี้เป็นคนที่สู้ชีวิตครับเขาคือบังนวยครับทั้งสามท่านได้รู้จักกับบังนวยรู้สึกยังไงบ้างครับ
บังนวยคะ
ครับผม
ชื่นชม ในความเป็นนักสู้ของบังนวยมากๆนะ
ครับ
คือวันนี้เห็นความแข็งแรงของร่างกายแล้วเนี่ย
ครับ
ครูว่ายังเทียบไม่ได้กับความแข็งแรงของหัวใจบังนวยอะ
ครับ
เวลาที่คุณพูดถึงลูกพูดถึงภรรยาหน้าตาของบังนวยมีความสุข
ครับ
คือครอบครัวของบังนวยเหมือนเป็นพลังให้กับชีวิตบังนวย
ครับผม
ครูอยากให้บังนวย รักษาดูแลร่างกายตัวเองไว้ดีๆเพราะเราก็เป็นพลังของชีวิตของคนในครอบครัวของเราเหมือนกัน
ครับผม
ถ้ากลับไป ต่อยมวย แหมมันพูดยากเนาะเรื่องการดูแลตัวเองหรืออะไร ถ้าไปในลักษณะเทรนเนอร์ หรือเอางานประมงของเรา
ครับ
ทำออนไลน์ให้คนแบบขายไปตรงเลยอย่างเงี้ยให้คนสั่งไม่รู้นะครูว่ามันมี choice เยอะนะคะหรืออาจจะทำคลิปสอนเกี่ยวกับต่อยมวย
ครับผม
ลองลองมองหาทางเลือกอื่นๆไว้ด้วยเพื่อที่จะให้เรารู้สึกว่าเรามีทางเลือกมากขึ้นที่จะรักษาร่างกายของเราเอาไว้เป็นเสาหลักให้กับครอบครัวไปอีกยาวๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับบังนวยค่ะขอให้บังนวยมีความสุขนะคะแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัว
ครับ ครับผม
ได้เป็นเสาหลักอย่างเงี้ยไปอีกยาวๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มาวันนี้ค่ะ
ครับ
ท่านผู้การครับครั้งหนึ่งครับ ลูกของบังนวยป่วยครับและจำเป็นต้องกู้เงินมาเพื่อรักษาครับตรงนั้นคือหนี้ในชีวิตและก็พยายามจะเคลียร์หนี้ก้อนนั้นนะครับแต่ว่าติดอยู่ส่วนหนึ่งกับอีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้ห้องน้ำที่บ้านทรุดโทรมมากใกล้พังแล้วครับนี่คือความฝันสองสิ่งของบังนวยที่ขอจาก ซูเปอร์ ฮันเดรด ครับทั้งสามท่านครับ
บังครับ
ครับผม
ฟังให้ชัดๆครับ
ครับ
พวกเราสามคนให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
บางครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิต ความเป็นนักสู้
ครับ
ความเป็นพ่อที่รักลูก
ครับ
สามีที่ดูแลภรรยา เสาหลักของครอบครัว ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านชื่นชมและยกย่องในบังมากนะครับ
ครับ
เรื่องความฝันของบังไม่ใช่ปัญหาครับหนี้ สองหมื่น บาทที่ค้างอยู่
ครับ
King Power ปลดหนี้ให้ครับ
ครับ
และมอบงบประมาณให้บังไปซ่อมแซมห้องน้ำอีก สองหมื่น บาท
ครับ
รวมวันนี้มอบให้บังจาก King Power สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
โอเค
บังครับผมคิดว่าปัญหาความกังวลในใจที่ที่มันมีมานาน
ครับ
วันนี้มันคลี่คลายแล้ว รู้สึกยังไงกับตัวเองความรู้สึกตอนนี้ครับ
ก็ โล่งเลย โล่งไปแล้ว ก็
อยากบอกสิ่งที่เรารู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดบังอยากพูดกับใครครับ
กับภรรยาแล้วก็ลูกๆครับ
บังครับ ถ้าภรรยาของเราและลูกอยู่ที่กล้องตัวนี้นะครับบังอยากจะพูดอะไรกับพวกเขาคนที่บังรักที่สุดเชิญได้เลยครับ
ครับ อันนี้บาง ทำได้สำเร็จเลยนะ สิ่งทุกอย่างเราโล่งไปหมดแล้ว แล้วก็ เราได้กลับไปสู้กันไม่ต่อที่บ้านกับ หลักหน่วยมาที่สุดนะครับแล้วก็ลูกๆทุกคน ครับผม
ท่านผู้การครับอัจฉริยะเกินร้อยยอดนักสู้ของเราจากพังงาบังนวยครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่มารายการครับบังครับ ขอบคุณมากนะครับบัง ตอนทำข้อมูลนะครับ ทีมงานก็บอกว่าบัง มุ่งมั่นมากว่าอยากต่อยมวยอีกครั้งเพราะว่าเขารู้สึกว่าเงิน
อืม มันหามาได้เป็น
มันจับต้องได้คือ
กอบเป็นกำในมือ
แน่นอนแหละว่าต้องแลกกับอะไรบางอย่างแต่เขาพร้อมแลกไงแต่พอเราได้เจอตัวจริงเขาอะผมว่าการได้ยินเขาเนี่ย
มันมีปัญหาพอสมควร
มีความน่ากังวลนะ มีความน่ากังวลเพราะในวันที่ขึ้นอยู่บนเวทีครับอีกฝ่ายหนึ่งก็มีความจำเป็นเหมือนกันนะมายืนอยู่บนเวทีพร้อมกันนะมันก็ต้องมีมีได้แล้วก็มี
ไม่ได้ยินอะไร
ใช่
มีสูญเสีย
มันระวังยากอ่ะ
รู้สึก ผมว่าอย่างที่ครูแนะนำน่าสนใจคือเป็นเทรนเนอร์
อ่า
การยังอยู่ในศิลปะการต่อสู้แต่ว่า
ใช่
มีความปลอดภัยมากกว่า
อืม
กับประมงเขาเก่งนะ
ใช
เก่งมาก
่
ประมงพื้นบ้านเขาเก่งนะ
ปูอร่อยมาก
ไลฟ์ขายปูน่ะ
เออ
ขายตรงไปเลยน่ะ
ตกลงหัวไก่นะ
หัวไก่
<laughs> ถูกต้อง
<laughs> ถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อเลยมาไงวะ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
ค่ะ
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ